แล้วก็แกงป่าไก่ เครื่องแกงตำเองนะคะทุกคน แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือเปลือกแตงโมนะคะ เราเอาเปลือกแตงโมมาแกงอร่อยมาก ส่วนเนื้อแตงโมเราก็ปอกไว้กิน แกงป่าไก่นะคะ กับแตงโม เปลือกแตงโม เอาแกงป่าไก่นะ กับเปลือกแตงโมเนาะ เนี่ย พี่ณีตำทำเครื่องแกงเองเนาะ ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่กะปิลงไปหน่อยเนาะ กระชายนะ อร่อย เราไม่ต้องไปเติมอะไรมากนะคะ เราก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป เปลือกแตงโม เปลือกแตงโมเขาจะเอารสชาติ นำรสชาติออกมาได้กลมกล่อมมากนะคะ แตงโม เปลือกแตงโม ใครเคยได้ทานกันหรือยังคะ แตงโม เปลือกแตงโม แกงเผ็ด เป็นเมนูที่เลิศมาก เพื่อนๆ ถ้าหลายคนยังไม่เคยกินเปลือกแตงโมแกงเผ็ดนะคะ ทดลองเอาไปทำกินนะคะ แกงถึง อันนี้ลุงจ่อยตัดกล้วยมาให้ เดี๋ยวพี่ณีจะแกงเผ็ด หัวปลีกับกล้วยนะ คือเราตำพริกแกงป่าเอาไว้เนาะ ปั่นเอาไว้ เยอะมากนะคะ เราก็มีอะไรเราก็ผัดๆ เอาไว้เนาะ เพื่อไม่ให้ของเสีย แล้วเราก็เก็บใส่ช่องฟรีซเอาไว้กินนะคะทุกคน ใส่ไก่ อร่อย ขอทานข้าวก่อนนะคะ